ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1380 ตอน ดินแดนธรรมหลวงปู่สวง วัดเพลินเพชร อ้อยเตียนเมียนบานให้ทานและมีความสุขให้ทานแล้วรวยได้ อย่างน้อยเราคนหนึ่งละที่รวยน้ำใจ พระอาจารย์อนงค์เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก ซึ่งขณะนี้ทางวัดเพลินเพชรจะทำการสร้างโบสถ์ใหม่เพราะว่าโบสถ์เก่าไม่สามารถจะซ่อมแซมได้แล้วอีกทั้งยังเป็นที่แอ่งกระทะเวลาน้ำท่วม น้ำจะสูงท่วมเอว ทำให้การประกอบกิจของสงฆ์นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก งานบวงสรวงจะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 20 มีนาคมที่จะถึงนี้ ในวันนั้นทางวัดจะจัดไม้มงคล 9 อย่างเพื่อให้ท่านตอกเพื่อบ่งบอกถึงบุญที่ท่านได้ร่วมสร้างโบสถ์ในครั้งนี้ และยังมีแผ่นทองให้ท่านเขียนวันเดือนปีเกิดเพื่อวางในแผ่นศิลาฤกษ์ สำหรับท่านที่มาในงานท่านจะได้รับแจกวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงจากคุณเทอม และอาจารย์สมจิตจะอธิษฐานจิตในการทำตะกรุดและสีผึ้งผ้ายันพร้อมกับรูปหลวงปู่สวงให้ท่านได้เช่าบูชา โดยเงินทั้งหมดจะมอบให้กับทางวัดเพลินเพชรในการสร้างโบสถ์ด้วย ในวันนั้นท่านจะได้พบกับเฮียบิ๊กเท่าศิษย์คนเดียวที่ได้ถ่ายรูปอุ้มหลวงปู่ และอาจารย์สมจิตผู้ที่ได้อยู่กับหลวงปู่สวงและหลวงปู่อาจ รวมถึงหลานของอาจารย์สงวนอาจารย์แก้ว อาจารย์ดาหวันผู้ที่ได้ครอบครองบล็อกเหรียญรุ่นหลวงปู่สวง500 พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล เป็นบล็อกที่หลวงปู่หยิบจับและอธิษฐานจิต พระอาจารย์อนงค์ท่านพยายามเดินทางไปทุกที่ที่ท่านทราบว่ามีผู้ใดที่เก็บรักษาของหลวงปู่เอาไว้ท่านจะขอแบ่งปันเพื่อนำกลับมาที่วัดเพลินเพชรเพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้ขอพร ก่อนจะได้สร้างกระท่อม พระอาจารย์อนงได้พบกับคุณเทิมที่หน้าถ้ำมวกเหล็ก ซึ่งคุณเทิมก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงเหมือนกัน จนเชื่อมโยงมาถึงการสร้างกระท่อมหลวงปู่สวง และรูปสักการะหลวงปู่สวงสองอริยบท เพื่อถวายให้เป็นสมบัติของทางวัดเพลินเพชร ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์งวดที่ผ่านมานี้ ก่อนการสร้างกระท่อมใกล้แล้วเสร็จ คุณเทิมยังโชคดีได้โชคจากหลวงปู่เกือบแสน ทางช่องขอแสดงความยินดีด้วย และสำหรับท่านที่ร่วมบุญสร้างกระท่อมกับคุณเทิม คุณเทิมจะแจกรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สวง ในท่านั่งกำกล้าให้กับท่าน และทางช่องขอร่วมบุญโดยการจารึกชื่อของท่านหนึ่งรายการต่อหนึ่งชื่อ เขียนใส่ลงไปในว่าวอีสานใต้ ที่ใช้จีวรเอกมาเย็บทั้งผืน เราจะปิดการรับรายชื่อผู้ที่ร่วมบุญกับคุณเทิมในวันที่ 1 มีนาคม ส่วนท่านใดที่มาในงานพิธีเปิดกระท่อมหลวงปู่สวง ในวันที่ 5 มีนาคม 2566 นี้ ท่านสามารถเขียนชื่อท่านต่อได้เลย แต่กรุณาอย่าเขียนทับชื่อของผู้ร่วมบุญก่อนท่านนะครับ และคุณเทิมยังแจกหลวงปู่ให้กับท่านด้วย ของมีจำนวนจำกัดครับ ในคลิปนี้เราจะพาท่านไปพบกับจิตอาสา ที่มารวมกลุ่มกันมาซ้อมร้องเพลง เมื่อมีเวลาว่างที่ใต้เจดีย์ใหญ่วัดเพลินเพชร พวกเขาเหล่านี้ออกทุนทรัพย์กันเอง เพื่อสร้างความสุขด้วยเสียงเพลง สร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านที่ได้รับชม ท่านใดประสงค์อยากให้จิตอาสากลุ่มนี้ไปแสดง ท่านเพียงแต่ช่วยค่าน้ำมันเล็กน้อยตามระยะทางเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็พาท่านกลับมาที่วัดเพลินเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาก็ได้เจอกับกลุ่มอาสาใช่ไหมครับ
จิตอาสา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มอาสานี่คือจัดตั้งขึ้นมาเพื่อ
ก็หลักการ
ครับ
เพื่อสร้างความบันเทิงนะครับ
ครับ
หลักการแรกๆเลยนะครับ เพื่อสร้างความบันเทิงสร้างสีสันให้กับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชมรมผู้สูงอายุนะครับผม
ก็คือเป็นนักร้องอาสาสมัครคือมาช่วยทุกคนเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะนะคะไม่ใช่เป็นนักร้องอาชีพค่ะ คือพวกเราทุกคนก็มีงานทำมีอาชีพนะคะที่เรามารวมตัวกันเนี่ยมันก็ หลากหลายอาชีพนะคะแต่ว่าเป็นบุคคลผู้ซึ่งรักในเสียงเพลงนะคะมีใจรักในเสียงเพลงแล้วก็เราก็นำสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ย
อืม
มาทำประโยชน์ให้กับสังคม
อืม
นะคะรวมตัวกันก็ เมื่อก่อนนี้เราก็ไปร้องเพลงตามโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็รับบริจาคเงินเสร็จแล้วเราก็มอบให้โรงพยาบาล
อืม
เวลาที่วัดจะมีงานอย่างงานกฐินของวัดเพลินเพชรที่ผ่านมานะคะเราก็ ร้องเพลงในงานวันทอดกฐินนะคะแล้วก็ มีนางรำมีอะไรไปแจกไม้นะคะรับบริจาควันนั้นเราก็ได้มา 30,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
คือเราส่วนมากเราก็จะเน้นคือช่วยงานบุญงานกุศลนะคะ
อืม
ถ้ามีงานบวช เราก็ไปช่วยฟรี
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาก็ต้องทั้งแถวละแวกนี้ใช่ไหมฮะ
แถวละแวกนี้ไว้บางทีไกลก็ไปนะสุพรรณยังไป
ใช่ครับพูดถึงว่าเรื่องระยะทางนี่ก็ยังไม่ใช่โจทย์นะ
อืม
ไกลๆไปถึงสุพรรณไปราชบุรีพวกเราก็ไปกัน
ใช่ค่ะเมืองกาญเราก็ไป
แต่ว่าสมมุติว่าคนที่มาอยากให้ไปช่วยเนี่ยเขาก็ต้องช่วยค่าเดินทางเราบ้างใช่ไหมฮะ
ไม่มีนะที่ผ่านมา
ครับก็
อ้าว
ก็ส่วนมากพรรคพวกกันไงคะอย่างในกลุ่มเราเนี่ยมีกันหลายคนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างสมมติว่าพี่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มถูกไหมแล้วบ้านพี่เกิดอยู่เมืองกาญแล้วบ้านพี่มีงานอ่ะพี่ก็เฮ้ยไปช่วยกันหน่อยนะประมาณนี้ค่ะเราก็ไปกันยกพวกไปกันสนุกสนานเฮฮาได้บุญด้วย
ใช่ อ่า
สำหรับภาพนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำการถ่ายทำก็เป็นภาพที่ซ้อมกันอยู่นะครับในระหว่างที่เราถ่ายทำนะครับ ก็ยังเห็นดังที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับในทีมก็แต่ละคนแต่ละคนก็โอ้โห อาวุโสเลยนะครับแต่ว่าเต้นกันมันมากเลยนะครับเท่าที่ดูนะครับครับ
ค่ะ
อ๋อคือ
ที่ซ้อมวันนี้นะคะเราก็จะไป แสดงกันในวันที่10เนาะ
วันที่10ที่จะถึงเนี้ย
ที่จะถึงนี้นะคะ
10 ที่ไหนฮะ
ที่ งานมหกรรมสมาคมผู้สูงอายุของอำเภอสามพรานค่ะ
สามพราน
ก็จะมีงานจะมีการรวมตัวของกลุ่มผู้สูงอายุต่างๆทั้งอำเภอสามพรานเลย
ใช่ครับ
ก็จะมา ตั้งซุ้มเนาะ
ใช่
ตั้งซุ้มเอา
จัดซุ้มจัดบูธ
จัดบูธสินค้าในตำบลของตัวเองหรือว่า อย่างสมาคมผู้สูงอายุแต่ละที่เขาก็จะมีงาน ถักร้อยงานอะไรซึ่งเป็นของกลุ่มเขากิจกรรมของกลุ่มนะคะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเป็นมันสามารถเอามาสร้างรายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาออกร้านกันนะคะเป็นงานที่ทาง สมาคมผู้สูงอายุของ อำเภอสามพรานเนี่ยจัดขึ้นมาให้ผู้สูงอายุทุกตำบลในอำเภอสามพรานได้มาร่วมกันพวกเราก็จะไปร้องเพลงสร้างความสนุกสนานคึกคืนในงาน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่ามีคนสนใจสมมติว่าอยากจะให้ทางทีมของคุณไปร่วมสนุกกันในงานเขาอะไรอย่างเงี้ยจะติดต่อได้ยังไงฮะ
ติดต่อได้ไงครู <laughs> ติดต่อผ่านครู
ก็ ติดต่อก็ พอดีเบอร์โทรศัพท์เราก็จะมีอยู่ที่ ด้านหลังเวทีแหละครับ
เหรอฮะ
นะและในส่วน
จะบอกวันนี้ได้ไหมฮะเกิดว่ามีคนจะ
บอกวันนี้ก็ได้เลยนะครับ
บอกค่ะ
ถ้ายังไงก็
หมายเลข
ติดต่อมาที่ตัวผมจิวตี10เนี่ยก็มีหมายเลขโทรศัพท์ที่จะให้ท่านเกียรติได้ติดต่อเข้ามาก็ 0838255991
ครับ
ค่ะแล้วก็เบอร์ดิฉันนะคะซึ่งเป็นพิธีกร ประจำกลุ่มนะคะก็ 0619135699 ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือ เป็นทางสายของทางช่อง ท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับที่ว่าเราไม่คิด ถึง เงินทองที่เราจะได้เราแค่สร้างความสุขนะครับสร้างความสุขสร้างความสนุกสนานเราที่เราพร้อมที่จะทำให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วัดเพลินเพชร เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าศึกษา และที่จะมองข้ามไม่ได้ก็คือ การมากราบไหว้รูปสักการะหลวงปู่สวงเท่าองค์จริง ที่คุณเทอมและทุกๆท่านได้ร่วมกันสร้างทั้งรูปเหมือนหลวงปู่สวงถึงสองอริยบท และกระท่อมให้กับหลวงปู่สวง ซึ่งจะมีพิธีเปิดกระท่อมในวันที่ 5 มีนาคม 2566 นี้ ภายในวัดเพลินเพชร ท่านจะได้พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปต่างๆของประชาชนเชื้อสายพม่า ในศาลาพระประธานของพม่า ท่านจะได้กราบหลวงพ่อผู้มีพละ ที่ชาวพม่าสร้างแทนองค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ได้นำมาจากพม่า ท่านมาท่านจะไม่ผิดหวังได้บุญและยังตระการตาไปทั่วทั้งวัดเพลินเพชร ถ้าในวันว่างๆที่ท่านไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ขอให้ท่านนึกถึงหลวงปู่สวงวัดเพลินเพชร หลวงปู่รอการมาของท่านครับ อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ